สวัสดีค่ะทุกคนพี่อุ้ยมาแล้ว วันนี้พี่อุ้ยก็มากับของกินเหมือนเดิมนะคะ ก็ยังเป็นของกินจากเมืองจีนเหมือนเดิมค่ะสำหรับวันนี้พี่อุ้ยจะพามากินตัวนี้ เป็นตัวนี้เลยนะคะ อันนี้คือรากบัว อ่าเป็นรากบัวปรุงรสหม่าล่านะคะ ดูดีน่ากินมากเลยทุกคน อันนี้ก็คือสามารถแกะซองแล้วก็ทานได้เลยนะคะ อยากชิมแล้ว ทุกคนมาดูกันดีกว่าว่ารสชาติจะเป็นยังไง โอเคค่ะทุกคนอุปกรณ์พร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะอุ้ยจะแกะแล้วนะ
ผมนั่งทำอุปกรณ์ไม่ได้นอนเลยครับจ้า
เจินเจิน อันนี้มันเป็นซองแบบซีลมาเลยนะ มันไม่มีลมข้างในเลยนะคะ อุ้ย อุ้ยหอมทุกคน เอ๊ะ มันไม่ได้เป็นแผ่นอะ ทุกคนมันไม่ได้เป็นแผ่นเหมือนในรูปอะ มันเป็นเส้นๆอะ อุ้ยจะเทเลยแล้วกัน พี่อุ้ยคิดว่ามันจะเป็นแผ่นๆเหมือนในรูปอันเนี้ย แต่ว่ามันเป็นเส้นๆนะ อ๋อ มันเป็นรากบัวเส้นๆมา เทเลยนะ ก็จะมีน้ำซอสมาด้วยนะคะเนี่ยจะมีน้ำ อืม ทุกคนมันหอมมากเลยอะ มันกลิ่นหอมมากเลย ดูดิ เขาจะเป็นรากบัวที่ไม่ได้เป็น เป็นแผ่นวงกลมนะ จะเป็นรากบัว อุ้ยยังมีเส้นใยบัวอยู่เลยดูดิ ทุกคนเห็นเส้นใยบัวไหม โอ้ เป็นแบบนี้นะคะ ส่วนผสมหลักๆก็จะมีเป็นตัวรากบัวแล้วก็เป็นซอสหม่าล่า เป็นซอสหม่าล่าแล้วก็มีเป็นเครื่องเทศนะคะ โอเคทุกคนเรามาเริ่มชิมกันเลยดีกว่าค่ะ ทุกคนมันหอมมากเลยนะ มันมี มันเป็นกลิ่นหอมแบบ หอมคล้ายๆอะไรย่างอะคล้ายๆหมูย่างหรือเปล่า หมูย่างเป็ดย่างอะไรเงี้ย โอเคทุกคนชิมกันเลยดีกว่า อืม คนมันกรอบมากเลยอ่ะ อืม มันกรอบมากเลยอ่ะทุกคนแล้วมันก็หอมมากเลยอ่ะ อืม อร่อย มันไม่เผ็ดนะคะ แต่ว่ามันเป็น เป็นกลิ่นหม่าล่า อืม มันกรอบมากเลย อร่อย อร่อย มันน่าจะเป็นหอมเครื่องเทศอะทุกคน มันหอมตัวเครื่องเทศมากเลยอะ แล้วก็บัวบัวมันจะกรอบกรอบแล้วก็หวานกับกรอบหวานหวาน ส่วนเครื่องเทศก็จะเป็นกลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ แล้วก็จะมีเป็นกลิ่นของหม่าล่า เป็นรสของหม่าล่า อืม อันนี้อร่อยนะ แต่ว่าถ้าใครที่ไม่ชอบหม่าล่าก็อาจจะทานไม่ได้นะคะ เพราะว่าเนี่ยพอพี่อุ้ยกินไปสัก สามสี่ ชิ้นมันจะเริ่มรู้สึกว่าลิ้นลิ้นจะเริ่มชาแล้วอะ
โอ้พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก
อร่อย อืม ตัวนี้อร่อยนะ อร่อยเลยแหละ คือตัวรากบัวมันจะกรอบๆแล้วมันก็จะหอมเป็นตัวเครื่องเทศนะคะ แล้วก็จะมีกลิ่นของหม่าล่าอ่อนๆ พอกินเข้าไปมันลิ้นมันจะชา ทีนี้ก็คือเป็นของทานเล่นที่สามารถแกะซองแล้วทานได้เลยนะ สรุปแล้ววันนี้ก็คือรากบัว อ่า รากบัวปรุงรสซอสหม่าล่าก็คือผ่านค่ะ พี่อุ้ยชอบนะคะ สำหรับคลิปต่อไปพี่อุ้ยจะพามาทานอะไรก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย